สวัสดีค่ะ คุงขิงนิเทศ broadcast ปี 4 ค่ะ จริงๆ ชอบเยอะมากๆ แต่ถ้าวิชาก็วิชาแรกนะคะ ก็คือวิชา Broadcast Announcing ก็คือได้เรียนเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกาศ เริ่มตั้งแต่ออกเสียง วรรณยุกต์สระการเว้นวรรคตอน ซึ่งแต่ละรายการแต่ละประเภทข่าวก็จะมีรูปแบบการประกาศแตกต่างกันออกไป เราก็จะได้เรียนตรงนี้ด้วย สนุกมาก 2 วิชา YouTube Production วิชานี้สนุกมาก เริ่มตั้งแต่เปิดช่อง ค้นหาตัวตนว่าเราชอบอะไรอยากจะทำอะไร คิดคอนเทนต์จนถึงขั้นแบบลงมือผลิตรายการผลิตคลิปจริง ๆ ด้วย ถ้าเกิดว่าใครมีช่องก็สามารถต่อยอดจากตรงนี้ได้เลยค่ะ วิชาที่ 3 คือ acting and directing for TV drama วิชานี้คุณขิงชอบมาก <laughs> สนุกได้เรียนเกี่ยวกับพื้นฐานการแสดงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียง การเรียนรู้ตัวตนของเราของตัวละครต่างๆ ลอกเลียนแบบตัวละครนู่นนี่นั่นคือสนุกมากจริง ๆ คือเราสามารถนำไปต่อยอดไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นนักแสดงหรือว่าไปพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อเป็น acting coach ในอนาคตได้เหมือนกันค่ะ วิชาที่ 4 script development ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเขียนบท บอกก่อนว่าเด็กนิเทศอ่ะค่อนข้างเขียนสคริปต์บ่อยมากๆ ซึ่งครูขิงอ่ะไม่ค่อยชอบเขียนสคริปต์แต่ดันมาชอบวิชาเขียนบท เพราะว่ามันได้ใช้แบบประสบการณ์ที่เราเคยพบเคยเจอ หรือว่าเคยดูจากในละครอ่ะได้มาเขียนลงในแบบซีรีส์หรือละครที่เรากำลังเขียนหรือว่าพัฒนาบทนั้น มันก็เลยแบบสนุกมากๆชอบ และวิชาที่ 5 คือ Digital Radio Production วิชานี้สนุกมาก <laughs> ชอบอีกแล้ว เป็นวิชาที่เราจะได้จัดรายการวิทยุจริง ๆ เริ่มตั้งแต่คิดรายการ วางแผนการทำรายการแบบทำ jingle ทำ spot แล้วก็ทำรายการจริง ๆ มีหลายตำแหน่งให้เราได้ลองทำซึ่งหนึ่งในตำแหน่งนั้นที่คุณขิงชอบที่สุดก็คือ Sound Effect ก็จะได้ดูแลในส่วนของการควบคุมเสียงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเสียงไมค์เสียงเอฟเฟกต์เสียงต่างๆ ที่ถูกลำดับไว้ในรายการของเราอะบอกเลยว่ามันจะวุ่นวายนิดนึง แต่ว่าสนุกมากๆ อยากให้ทุกคนมาลองนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆ คนไหนสนใจคณะนิเทศศาสตร์ของเราก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.bu.ac.th ได้นะคะ แล้วมาเรียนกันเยอะๆนะ สนุกมาก